สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Yuri's Revenge กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้ เราอยู่กับคุณอิรักนะครับ เป็นประเทศอิรักฝั่งสีแดงนะฮะ ที่มุมซ้ายล่างนะครับ และขวาบนนะฮะ คุณซาววินช์นะครับ อิรักสีเหลืองที่มุมขวาบนนะฮะ อ่า สำหรับแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์แก้มือของทั้งคู่นะครับ ใครที่อยากรู้ว่า ก่อนหน้านี้ใครแพ้ใครชนะก็ย้อนกลับไปดูได้นะ อ่า ไม่ว่ากัน ซึ่งก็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 จะดีนะฮะ เออ ก็จะขอชื่นชมนะครับ ถือว่าเป็นคนมีรสนิยมดีนะฮะ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ ก่อนหน้านะฮะ <laughs> นะครับ ตามนั้น อ่า วันนี้เราอยู่ในแผนที่ที่มีชื่อว่า Cavern of Siberia นะครับ ซึ่งแปลว่าถ้ำแห่งไซบีเรียนะฮะ เป็นแมปหิมะนะครับ เป็น ซึ่งก็เป็นแมป หิมะที่ถูก เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ ถูกลดระดับแสงสว่างลงนะ ทำให้มันมืดลงนิดหน่อย ซึ่งก็ดีแล้วนะฮะ เป็น เขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นนะครับ ไม่ใช่แบบพอหิมะแล้วนี่ขาวโพลนสว่างจ้าเลยนะฮะ อันนั้นเสียสายตานะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณคน สร้างแมปนี้ด้วยนะครับผม แล้วยังไงครับ ฝั่งสีเหลืองแมงมุมออกมาแล้วนะ สีแดงยังไง สีแดงจะเปิดด้วยอะไรฮะ ตรงนี้เป็นหมานะครับ อ่า ยังไม่มี นี่ยังไม่มียูนิตต่อสู้นะครับ สีแดงเท่าที่ผมเห็นนะฮะ ไม่นับรถเก็บแร่นะครับ ไม่นับหมาด้วย แต่ว่าตอนนี้ สีเหลืองแมงมุมสีเหลืองมาแล้วครับ สีแดงเห็นแล้วนะฮะ ต้องเห็นได้แล้วครับจังหวะนี้ อย่างไงครับ สีเหลือง เข้าเข้าออกออกนะฮะ ยังไม่กล้าบุกเข้า นี่ครับ ต้องอาศัยจังหวะเผลอนะครับ อือหือ อุ๊ย เข้าได้ไหมครับ อุ้ย อุ๊ย น่าลุ้นนะฮะ ต้อง control ดีๆ โดดเข้าไปแล้วครับ จังหวะนั้นแหละฮะ เป็นการบังคับให้สีแดงต้องสร้างลานซ่อมนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้เขา สร้างโรง โรงเก็บแร่อยู่นะ เขาจะสร้างทันไหมเนี่ย ทันนะฮะ เรียบร้อย โอเค สร้างปุ๊บนี่คุณต้องสั่งรถเก็บแร่เข้ามาด้วยนะฮะ อย่างนั้นนะครับ โอเค เอาแมงมุมออกได้แล้วนะฮะ สีแดงตัดสินใจพับฐานใหญ่ เอามากางด้านล่างนะฮะ ทำการขยายฐานนะฮะ expand expansion นะฮะ expand สีเหลืองก็เช่นกันนะครับ คุณซาลวินช์ โอเค อ้าว เขาไม่ได้สร้างโรงเก็บแร่เหรอฮะ อืม เออ ก็ใช่เนาะ ทำทำไมวะ แต่สร้างเป็นโรงรถก่อนนะฮะ โรงเก็บแร่นี้น่าจะตามมาทีหลังนะ เพราะว่า เขาไปให้ความสำคัญในด้านการ ผลิตกำลังรบนะฮะ จังหวะนี้ โอเคโรงรถของฝั่งสีเหลืองมาอีกหนึ่งโรงนะฮะ นั่นไงสีแดง โอ้โหโอ้โหรถ รถถังไรโน่มา ประจันหน้ากันนะครับอ่า คลิปนี้เสียงเกมก็จะเบาหน่อยนะครับเพราะว่ามีคนแนะนำมาว่า ให้ผมเร่งเสียงขึ้นหน่อยนะหมายถึงเสียงพูดของผมนะฮะแต่ว่า ผมเร่งไมค์ไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับก็เลยใช้วิธีการผ่อนเสียงเกมลง นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เสียงเกมมันมันกลบเสียงพูดผมแทบจะหมดเลยนะผมก็ไปย้อนดูเออมันก็จริงนะ กว่าผมจะรู้ตัวได้นะครับก็ทำไปหลายคลิปแล้วนะ ก็ต้องขออภัยนะครับก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าเสียงมันได้ยินไม่ชัดนะฮะ โอเคแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็คง ใช้ความดังประมาณนี้แหละเออมันจะได้ไม่กลบกันนะ โอเคโรงเก็บแร่มาแล้วนะ มีโรงรถมาเพิ่มอีกสองนะครับตอนนี้ฝั่งสีแดงมีโรงรถสามโรงแล้วนะฮะ ในขณะที่สีเหลืองมีสี่นะครับ อย่างรวดเร็ว นะฮะ มาแล้วครับสีแดงคุณอิรักเอาขึ้นมาแล้วก็ถอยออกนะฮะ สีเหลืองก็ตามสิครับลักษณะนี้แต่ว่า ถ้าหากว่าสีเหลือง สามารถที่จะต้อนฝั่งสีแดงให้ตามไม่ใช่ต้อนให้ตามสิ สามารถที่จะคุมให้สีแดงเนี่ยอยู่ด้านล่างได้แล้วตัวเองขึ้นไปอยู่ด้านบนเนี่ยมันจะ มันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะอย่างที่ผมพูดบ่อยๆนะครับว่า ยูนิตที่อยู่บนที่สูงกว่าเนี่ยมันจะได้ระยะยิงที่ไกลกว่านะ นั่นแหละ ส่วนคนที่อยู่ข้างล่างต้องการจะยิงขึ้นไปข้างบนเนี่ยระยะยิงมันจะสั้นลงนะฮะ โอเคครับจังหวะนี้ดูเชิงกันไปมานะ เรดาร์ยังไม่มานะครับผมเอาใส่กันแล้วฮะจังหวะนี้ จังหวะคลุกวงในนะครับสีเหลือง จัดการโอบล้อมเลยครับผมปล่อยให้สีแดงไหลเข้าไปสีแดงยังไงครับสีแดงต้องออกแล้วนะฮะจังหวะนี้ ถ้าไม่ออกก็พังหมดนะครับแล้วกองทัพเขาเหลือแค่นี้ สีเหลืองไล่ตามเลยครับไม่ต้องคิดมากนะฮะ ยังไงฮะเอ่อ โอเคยังไม่กล้าเข้านะครับอ่า เอ่อเพิ่มกำลังเสริมสร้างกำลังเสริมอยู่นะ แล้วสีเหลืองฐานใหญ่เข้าไปไหนอ๋อฐานใหญ่สีเหลืองอยู่นี่ น่าจะมากลางใกล้ๆบ่อพลอยนะมันจะได้สร้างโรงเก็บแร่ด้วย ได้ง่ายๆเลยนะ สร้างโรงเก็บแร่ได้ง่ายๆนะเก็บพลอยนะได้เงินเยอะ ว่ายังไงครับเหลืองมาแล้วเหลืองมาแล้ว สีแดงออกจากบ้านไม่ได้นะครับถ้าสีแดงออกจากบ้านเมื่อเมื่อ ขออภัยลิ้นพันกันนะครับถ้าสีแดงออกจากบ้านเมื่อไรสีเหลืองเข้าใส่เลยนะ ไม่กล้าออกนะครับโอ้โหแล้วฐานใหญ่มากางไว้ตรงนี้ด้วย น่าจะสร้างโรงเก็บแร่เพิ่มเติมนะครับตามสไตล์ expansion นะฮะ ไม่มีเพื่อนช่วยนะครับ แมตช์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับผม แล้วเมื่อไหร่เขาจะเข้ากันเนี่ย คือถ้าหากว่าสร้างกองทัพรถถังออกมาบ่อยๆบ่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้นี่แล้วไม่เข้ากันสักทีเนี่ยผมว่าไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งนะครับ จะต้องพัฒนาเทคนะฮะ ไปที่ tier สองหรือไป tier สามเลยนะฮะ ถ้าไม่งั้นมันก็จะเนี่ยแหละครับ วิ่งไปวิ่งมาดูเชิงกันไม่กล้าเข้านะฮะ เกมมันก็ไม่จบสักทีนะครับผม แต่ว่าถ้าหากว่ากำลังรบมันเอ่อมันใกล้เคียงกันอย่างนี้ก็เอ่อเรื่องของการแพ้ชนะก็จะขึ้นอยู่กับการ control ของแต่ละคนแล้วนะ ยาวๆไปนิดหนึ่งนะ เกมนี้โรงรถหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดโรงนะครับ สีเหลืองก็จะปั๊มรถถังออกมาได้ไวๆหน่อยนะ ในดูสีแดงได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ้าวมีหกนะอ๋อยิงอะไรกันอ๋ออ๋ออย่างที่เห็นนะครับเมื่อกี้สีเหลืองนี่ยิงลงมาจากหน้าผานะครับมันยิงไกลมากนะโอ้นี่ผมรู้สึกรอนานจนเริ่มจะง่วงแล้วนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ประชดหรือว่ารอรอเล่นนะครับคือผมจะง่วงจริงๆนะฮะตอนคือณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยมันคือเวลาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะฮะซึ่งผมก็ทำงานทำงานช่วงเช้าเอ้ยเข้างานช่วงเช้าแล้วก็เลิกดึกนะครับช่วงนี้มันก็จะแบบตอนกลางคืนก็จะง่วงๆหน่อยนะฮะชี้แจงก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมพูดประชดใส่ไม่ใช่นะฮะใจเย็นๆแต่ว่าตอนนี้รถถังเยอะมากนะฮะแล้วก็ไม่ใส่กันสักทีแล้วเขาก็ไม่เปลี่ยน tech ด้วยนะเน้นเน้น tech tier หนึ่งอย่างเดียวเลยนะทั้งคู่เลยเอ้ยแต่ว่าสีแดงมาแล้วครับเรดาร์นะสีแดงนี้ยังมีอ๋อมีฐานใหญ่อยู่แล้วสีเหลืองล่ะฐานใหญ่สีเหลืองก็ยังอยู่นะฮะนี่ยังไงครับสีแดงถ้าสีแดงลงไปจุดนี้เนี่ยเละนะฮะเพราะว่าสีเหลืองเขาอยู่บนที่สูงกว่าไงมันจบแล้วอนาคินนะเอา Desolator มาปั๊มนะครับโอ้โหควันขึ้นเลยนะครับคันนี้คันนี้มันโดน damage มาก่อนหน้านี้แล้วไงถอยนะฮะก่อนอ้าวสีเหลืองส่งมาป่วนสองสามคันนะคันสองสองคันดูไม่ทันนะครับว่ามากี่คัน Desolator มาแล้ว โอ้แมงมุมวิ่งเข้ามาเกือบจะได้ตัว Desolator ไปแล้วนะฮะ ไม่ทันนะครับ โดนสกัดไว้ได้ก่อนมาอีกตัวแล้วนะ เอาใส่กันแล้วครับ จังหวะนี้ สีเหลือง โอ้โห ไม่ใช้การ snipe เลยนะฮะ ให้ตัว เอ ไอ จัดการเลยนะครับ ว่าจะเลือกเป้าหมายไหน อันนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าฝั่งไหนจะชนะนะฮะ การ control สีแดงตัดสินใจปั๊มเลยครับผม คือโดนพวกเดียวกันก็ไม่เป็นไรแล้วฮะ ช่างแม่งนะครับ จังหวะนี้ ทีนี้ก็กลายเป็นว่าสีเหลืองจะไหลเข้าบ้านสีแดงได้นะ เอาพังไปแล้วเรียบร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มาจากไหนวะเนี่ย อ๋อ ฝั่งนี้ ยาวๆไปนะฮะ แล้วเขาก็ไม่ยิงเรดาร์ด้วย อย่างนี้สีแดงเขาจะปั๊ม Desolator ออกมาได้ ได้อยู่นะฮะ ยิงโรงเก็บแร่พังมาแล้วนะ แล้วก็ป้อมนะครับ Desolator ฝั่งสีแดงออกมา เอ้า เออ มันก็มีแต่ฝั่งสีแดงนี่หว่า สีเหลืองน่าจะยังไม่สร้างเรดาร์นะเนี่ย โอเค มาแล้วครับ ตอนนี้ยิงรถเก็บแร่พังไปหนึ่งพังไปสองนะฮะ แล้วยังไงครับ มีสีแดงไหลมากันบ้านฝั่งนี้อีก แล้วสีเหลืองก็ต้องออกไปขวานะฮะ ยิงยังไงครับ สีเหลือง โอ้โห หนีตายมาฝั่งนี้นะ ผมว่าจังหวะนี้นี่ ถ้าหากว่าสีเหลืองไม่ต้องการที่จะปะทะกับสีแดงโดยตรงเนี่ย สีเหลืองจะต้องทำการทำลายฐานสร้างรถถังโรงรถนะฮะ นี่อย่างนี้เป็นต้น โอ้ มีการเอามาฮารัสด้วยนะฮะ สามคัน เอามาป่วนสามคันนะครับ แล้วยังไงครับ สีแดง สีแดงคุณหนีไปอย่างนี้ อือหือ เขายิงโรงรถพังเรียบร้อยนะ เหลือหนึ่งโรงใช่ไหม สีแดงเหลือโรงรถหนึ่งโรงนะ แต่ว่าฐานใหญ่เขายังอยู่นะ จังหวะนี้เอามาแล้วครับ ได้สามบั้งนะ ความน่ากลัวนะสีเหลืองไหลมาฝั่งนี้นะครับผม ยังไงครับ มาตามเก็บโรงรถหรือเปล่า หรือว่าจะมาตามเก็บรถถังฮะ ตามเก็บรถถังนะครับผม โอ้โห สามบังคันนี้เลือดมันแดงแล้ว เอาแมงมุมออกมาพังเลยนะ อ่า สีสีเหลืองก็สามารถพังฐานใหญ่สีแดงไปได้แล้วนะครับ มีการแยกกองทัพมาเป็นสองกองนะฮะ อาจจะมีฝั่งนี้ด้วยเป็นสามนะฮะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับ ซึ่งผู้เล่นทั้งคู่เนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะครับ เท่าที่ผมรู้มานะ กลยุทธ์มันก็จะแตกต่างจากคนไทยนิดนึงนะฮะ น่าจะเป็นผู้เล่นฝีมือแบบดีมากด้วยนะ แล้วสีแดง สีแดงน่าจะกดยอมแพ้ไปได้แล้วนะครับเนี่ย เจอไปขนาดนี้ยังจะเอาไหวอยู่นะฮะ อื้อหือ แมงมุมออกมาแล้ว แล้วยังไงครับ Desolator ฝั่งสีแดงคุณอิรัก จี จี แล้วนะฮะ กดยอมแพ้ไปแล้วนะครับผม ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณซาลวินช์นะฮะ ฝั่งสีเหลือง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ